สวัสดีครับวันนี้ทีมงานพาไปยิงหนูนะครับเนาะ นำทีมโดยพาดทุ่งครับพาดไม้ครับนี่ พาดเตยกันมากนะครับเรื่องนี้พาดใจครับ เราไปผ่านไม้เดี๋ยวเขาติดไทยเบิ่งไม้นะครับเนาะ ไอ้เบิ่งซับนี่กันครับ ไตเติ้ลมาก่อนไตเติ้ล ไปยิงหนูครับผม ครับทีมงานครับ พามอไซค์ครับวันนี้ครับผม นี่ผ่านผ่านไม้ครับผ่านไม้วันทุกสำเนียงครับผ่านไม้ครับผม เบียงซาเล้งนึงเลยครับผม แนวกินก็มีครับ มาเลยครับได้ใครอยากมากครับ การครับผม
ปลาจิบ ปลาจับมุยตัวนี้
สวัสดีครับพ่อเตยหากินเลาะทุ่งครับผม
ครับ
รายงานตัวครับวันนี้ครับ
วันนี้พามายังครับว่าเลย
พาไปยิงหนูครับเดี๋ยวเขายิงหนูเด้อพี่น้อง
ยอดเขายิงหนูครับวันนี้
ผมมันกำลังยิงกระต่ายเนาะ คุณคนยิงกระต่าย
นี่
สวัสดีครับ
ผ่านทุ่งครับผม อันนั้น ผ่านโทนครับผม ทีมงานมาครบทีมเลยครับวันนี้เอาของลงกันไปเบิ้งผ่านไม้ครับ ผ่านไม้เอาแผนกขนของครับผม
เจ้าลูกซาเล้งลงมานะ
เสียลงมานี่แล้วบ่
ลงมาไหนบ่
ลงมาได้อยู่นี่นี่นี่ลงมาจอดนี่นี่ โอ้ยขี้แห้งไรได้เว้ยหมอนี่แม่งโหดอีหลีวะ ครับนี่ผ่านไม้นะครับด้วยนี่แผนกขนเสบียงครับผม เอ้ยเฮ้ยต้นอยู่ข้างเขาเอ้ย ไปได้บ่ เอ้ยมันเบียดอยู่ข้างเขา
เอาตัวเดียวแล้ว
ว่าเราตัดต้นของเขาออกกันเลย ไปได้บ่นี่ เออ
ผมไปคิว
เอาไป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  ไปไป โอ้ ควมไปเลยวะ
โหดเนาะ
โหดเลยวะหมอนี่ไหม
มาโหดแต่ข้างของบ้านเรา
เอาจนได้
ไม่ได้โหดนะ
มาได้เสย ครับจอดนั้นละนะจอดนั้นละ เออนั่นละสุดยอดเลย ครับสวัสดียังเป็นทางการครับผม
สวัสดีครับผม
นี่พันไม้ครับผม
บาทครับ
วันนี้มายิงหนูครับนี่อุปกรณ์ครับผม ครบชุดเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไป จอดเขายิงหนูนะครับแล้วมื้อนี้
หัวปลายังมาทุน
นี่ครับบรรยากาศบองอยู่บองเศร้าครับนี่
โอ้เหมาะเลยว่ะ
ติดฟังซี่เลยครับอันนี้เป็น
เอามาเห็นน้ำชีพอะ
ลุงลุงลุงกระทะเลยครับนี่ลุงกระทะติดฟังซี่ครับ
วะมองวะมาเห็นน้ำชีก่อนก่อน
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหวังโอ้ มาหมอลำเสย
ลงพันเตากังถัง บนหายิงหนูนะครับเด้อวันนี้เขายิงหนู ถ้าเบิ่งแต้มมันมีแต้มบ่นี่ครับ การทางครับหยอดเขายิงครับ เขาห้องหยอดไปแล้วครับนะครับ นะครับ ครับ แรกนี้ถ้าเขาถามมาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อว่าจะมีแต้มหรือไม่มีแต้ม ครับนี่ครับกลางทางอยู่ครับ ผ่านเตาเขาลงมือเองนะครับ นี่ครับเขาทางครับเป็นแปลนครับ หัวยางครับอย่ามีเสียงครับผม นี่ครับ
ทาง ของครับ ให้เขาเบิ่งในไทยเขาเบิ่งระบบของเขา
ถ่ายมาแล้ว
ยังมายืนนี่พอดีเลยนี่ อ๋อยืนนี่ใส่เลย มันพอใส่เลย
ต่อพอจัดการเลยครับ ไม่ยากเลยครับเด้อครับเด้อ
ครับคนที่ได้รู้แต่ละตัวมันเรื่องง่ายเลยครับ นะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผมนั่นเด้อครับของเขา ข้างในครับ งานที่ถ่ายเขาพร้อม ถามมาเบิ่งครับ แต่ว่าห้าห้ากินเลย นะ
นี่เขาว่าทางข้างล่างนี่พี่ตานั่นยอด แต่ผมว่ามันกินนี่ป่ะ สัญญาลงไปย่างลงไปเหรอ
เอาฟังมันคือแปลนเถอะวะ อันนี้มันหยอดบ่เรา
ครับคลิปนี้เก็บไปสมีเด้อครับเด้อ ถามมาดูน้ำกันครับยามดึก ว่ามีแต้มบ่
นี่ก็หยอดเขาแล้วแล้วนะครับเนาะ นั่งพักผ่อนรอเวลานะครับ พักผ่อนรอเวลากลางคืนก็สิไปยิงนะครับว่า ลุ้นน้ำกันรอลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้เพราะว่าปีนี้หนูอยากห่างๆอยู่ครับบ่ค่อยหลายคือทุกปีครับ
เออเดี๋ยวเลย กูครับกูครับกูครับหนูตามยามัน
นี่ครับนั่งข้างน้องน้ำเลยครับ
มันทำหนูตลอดเนาะ
นะครับผ่านไม้ผ่านเตยครับผม
เออตัวมัน ดูกันมา
ผ่านโทนไป
มูเมีย
เสียบเงี้ยเบ็ดแล้วครับมื้อนี้ใส่เบ็ดน้ำ
มูไปบ้าน มันไม่ผัวมันอันเดิมโสดเลย
ยิงหนูน้ำครับ
มีลูกสาวนี่มันกินกินเค้กมัน
นี่ ผ่านทุ่งครับโปใหญ่ครับนี่
ก็มาหาไปกินมัน ฮะ
ครับเดี๋ยวจังคอยมาลุ้นน้ำกันนะครับน้ำมือแรกเนาะ งานเตรียมพร้อมมาเลยครับเด้อเดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปทำการเบิ่งกองเขานะครับว่าหนูสิเขาบ่ครับ ผ่านไม้ก็พร้อมแล้วครับผ่านไม้ผ่านโทนครับผม
ภาษาบ้านนี่นะ
ผ่านไม้ผ่านหยังก็มาเบิดแล้ว
เกี่ยว
อีกผ่านทุ่งครับผมนี่
เออ
พร้อมแล้วครับ
ขาดเหมือนกันเลยห้อง
เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิไปยิงหนูแล้วครับ
ไม่เอาไม่กันแล้ว
แต่รอชมติดตามผลงานนะครับว่าสิมาหรือว่ามาครับนี่ผ่านโสกับมาแล้วครับนี่ผ่านโส
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเยี่ยมเยี่ยม
มา มาหลายครับมื้อนี้ทีมงาน หากินเลาะทุ่งครับผมอันนั้นผ่านแขครับอันนั้นตัวประกอบซื้อครับ
หรือว่าคนไทยเรียกว่าพานจระเข้
ภาษาไทยนะ
เบียร์
ภาษาไทย
เปิดเบียร์เปิดเบียร์
อันนี้ของนัดถ้าคนไทยเรียกสับปะรด
ทีมงานเขามาเรื่อยๆครับผม
มือมือเขาขวดเด็กมือนั่นไหมที่เขามาไหมเนาะสี่คนไหม
ก็ไม่ก็ไม่สร้างว่าอื่นเนาะ
เออ
แม่นแม่น
จับช่วย
โต๊ะผมนะ
ครับรอบแรกครับ
รถหล่มนะ
รอบแรกครับสามตัวครับผมผ่านเตย
ซ้ำขาโอ่งนี่แหละ
พอเขาโอ่งแม่มันไงเลยแม่มัน
บอก
ซ้ำขาโอ่งเลยเหรอ
ยังมือถือนะ
เล่นเอาก่อนบ่
ขาโอ่งเขาตัง
มันมาตามคนมายิงตัวไหน
กูตั้งไฟถ่ายอ่ะ
ทีเล็กตัวนึงดูดูอ่ะยิงแม่มัน
นะครับรอบแรกรอบแรกมากนะครับได้สามแต้มครับรอบแรก
เราจะเกิดดังไฟถ่าย
เอาลูกปืนไปสองลูก
นะครับมันนี้มาหลายคนนะครับเลยผ่านไม้ ผ่านมาหน่อยครับ
บ่ระบุยังให้ได้บ่ได้ยัง
ผ่านไม้แต้มหนึ่งครับผ่านท่งสองแต้มครับแต่ผ่านเตาบ่ท่านใดเลยครับเด้อรอรอบเด้อครับ รอรอบเด้อเดี๋ยวเฮามามาอีกครับ
หาเขาพระท่านพ่อ
ทีมงานหลาย
หาเขา
โอ้ยิงกลางหัวเลยวะแน่นอนเลยวะ
ครับเดี๋ยวเฮาสิทำเฮาเช็ดหนูนะครับเนาะ
กลางหัวสอดหนาเลยวะพี่กูแน่นอนเลยวะ
สปายเป็นหมู
เฮ้ย
แล้วยิ่งหนูอาจจะเป็นราศี
คิดต้นเติบเลยนี่คำข้อนี่มันคิดต้นเติบ
เขาโอ่งอยู่เนาะ
มาครับบรรยากาศบ้านๆครับ
ปืนเบิด
ส่งไปรับว่าคือขี่รถไปสองคน ไปไปกับส่งวะ
ได้ยินเสียงปืนบ่
มึงนางโป้
ส่งสัญญาณอยู่ไหม
ยิงนกว่าวะ
มึงนางโป้ลูกหนูของมัน เตา
เอ้ยอย่าบอกออกคลิปเอามาเอ้ย
สามแล้วสาม
เสียภาพโพสต์เบิด
กายยังนำเลยวะ
ไปแล้วปืนก็มาแล้ว
หลังเลยครับหลังไฟเห็ดหนูเลยครับ
เมียกูหนูหนูเขาอยู่ไหนนี่
อีอย่าปากรอบดึกรอบดึก
ไปดูกี่ทางดูเลย
เต้า
ฮะ
เมียกูโทรมาถามว่าไหนมึงคือบอกว่าลุงยูทูบอย่างดี
รอบดึกรอบดึกรอรอบดึกรอบดึก
มันวานหลอบเด็กเธอ
ก็เช็คไหม
ไปโป๊ส่งดอกวะ
โต๊ะไปเช็คใคร
ทีมงานกำลังเห็ดหนูครับผม
ถือว่า
ใส่ ใส่แก๊สกระป๋องรถนั้นเลยครับผม ผ่านเตยนะครับผ่านเตยทักทาย เอฟซีนะครับผ่านเตยครับ
นี่ครับผลงานผมละมัดละสามตัวครับ
ผ่านนัดครับ
งานพัดเตยมาเลยครับ
นี่พันหนึ่งครับผมนี่พันหนึ่งแจกเสือไซส์เลยครับผม
ปืนเยอะ คนไออาร์ทีบอเชียบ
ตอนนี้กำลังเห็นหนูนะครับห้าสิบห้าสิบออมดึกนะครับแต่ว่าท่านดึกตอนไหนต่อครับนี่ อืม เราออมออมกินเขาแรกครับรอบแรก สามตัวนะครับ เนี่ยหนูสามตัวครับรอบแรกครับหนูบ่ค่อย ตายคือทุกปีครับปีนี้หากินยากนะอย่างน้อยครับ ได้ได้แต้มนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ปีนี้หาหาหนูกินยากแห้งครับหาตัวยากแห้ง พันหนึ่งกำลังเห็ดหนูเยอะเลยครับเลย พันเตยครับผม เอฟ ซี พันเตยทักทายเลยนะครับ
ลำคมไออาร์ทีบอเชียบ โอจีครับ หาพักว่าเจียวอะตำบล
เอาปลามาใส่นี่บ่บูมันกัน
เดี๋ยวจ่อนี่สักหนึ่งเลยครับ ไอ้กูหล่อน
สามตัวครับเดี๋ยวเขาสิออมนะครับเนาะ
ฮะ
นี่ครับเชฟครับ
มึงต้องท้ายด้วยครับวะ
พันโซน
บอกกูเหรออ่ะไอ้บอกหล่อนนี่สักหนึ่งเลยไหม
นกกำตัวหนึ่งครับสับใส่กันเลยครับ พอกินเขาแรกนะครับ มา มาหลายครับนี่ผ้าเตยครับนี่ผ้าเตย
ลูกพี่กับลูกน้องเขาเนี่ย
ไอ้บอกนอนตั้งเขา
บ้านก็เป็นบ้านกันเนาะ
โอ้อันนี้ผ่านแขครับนี่หรือถ้าแม่นเป็นภาษาไทยผ่านจระเข้
เขาว่าเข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 าว่า เขาว่าผ่านมันมันใส่ไปไหนเด้เขาว่ากันว่าเขามีเขาเขาว่าเขาเป็นผ่านอีหลีเดี๋ยวเจ้าของผ่านให้เลยเขาว่า
ผ่านใหม่ไหมแต่แต่ตัวเดียวคุยคุยเท่าคุยชิบหายแล้ววะ นะครับบรรยากาศรวมๆครับผมบรรยากาศรวมๆ
บอกแล้วอาจารย์ยาพา ฝ่าเขาใส่บอกใส่เนี่ยนี่เขาเป็นใส่กับพาจระเข้
เคียงบุ
นี่ครับพาจระเข้นะครับ
ใส่เขียงไหนเอาเขียงมาบ่นี่
เคียงอันนี้เคียง
อะไรผ่านสับรถ
ทราบว่าเอามา
เอาเก็บฟองออกจากนั้นวะ
มาครับหมูเนาะ
ไม่รักสามท่อนหรือมาฟันตอกลัก
เชฟ เชฟโทนซับนู้นนะครับนี่เขียงแบบอัตโนมัติเลยครับเขียงหักใหม่เลยครับ
ผ่านเต่า เสียทีที่ท้ายขี้อะไรวะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะออมนะครับ
แก่กาสิได้ขายอยู่แล้วแต่เบิ่งเลยไปเสียหาย
ออมเลยครับ
ฮะ
สิได้ขาย
เชฟโทนครับนี่
ดู
สั่งตรงมาจากปันนนท์บะไลนะครับ อย่างก็เครือถิ่มคือว่าไปปิ้งกิน
โอ้ยกินดังหนูเลยเว้ย ขายหยังตัวเล่นดีๆเลี้ยงตีสังเวียน ขายหยัง
ตอนนี้ซับหนูแล้วครับเนี่ย
เอ้า โรคหยังนี่แขก โรคหยัง
ผ่านแขครับนอนสบายปานแข
เออขยาวแล้ว ขี้มามาตบเลยวะ ไอ้แขกคุณเอาเท่าเดี่ยงกับเท่านะ
บรรยากาศรวมๆครับนี่
เท่าฟ้าใส่นอไม่สมนอสมหลายอยู่
ดูแบ่งพันแบ่งห้าร้อย ด่างเอามาต้มเลย
ปลาก็มีนะครับนี่
จะจะจะไปวะเดี๋ยวมาตบ
นี่ปลาเผาก็มีครับผม
แรงเหรอจับเลยตบ
เห็นมั้ยเห็นเลย
บรรยากาศ
มันเข่าสวนไหมตัวอื่นบ่เข่าไหมมันเข่าคนเดียว
ลูกจะไป
จับอะไร
เข้าไปกินน้ำเก่า
เห็นไหม ฮะ
ปลาเผาก็มีครับ
เห็นเลย
น้ำแดง
ตัวมันจะ
ไฟแห้งบ่ไฟแห้งบ่
เอาหนูมาใส่เลย
ครับผม
ใส่มากินขวหนูขวหนู
ตอนนี้เราขัวหนูแล้วครับตอนนี้พี่น้อง ขัวแบบ สดๆเลยครับนี่
เอาใช่ใช่ใช่
ผ่านโทนกำลังผ่านโทนกำลังขัวครับ
แต่ดีเนี่ยเลย
ไฟแห้งอยู่ดีวะบอกเราจะทำหาไฟแห้ง
คนมีไฟ
คนคนบ่รอดอกแต่ว่าไฟมันแห้ง
สามสี่ตัวแล้วเอวมาสามตัวมีลูกปืนสองลูกยิงหมดแม็กเลย ตอนนี้ลืมซับว่ะ
ตอนตอนไหนวะ
หาตอนเอาลูกปืนเอาไปตัวใหญ่ยิงบ่ได้แม่แม่มันเลยตัวใหญ่เลย
ใส่ไปโลดไปยังตรงตอนใหญ่ก็สามารถโลด
อยู่มันใหญ่เฮี้ยง
สุกสุกคือเก่าละ ใส่ไปโลดมันขันจับมันเข้า
ตัวใหญ่ดี
ใส่ไปเลย
เอายิงได้แต่ลูก
ตัวใดๆก็ถือว่ามันไปตอนเดียว
มาเสียดายอยู่แต่มันห้องอยู่ห้องอยู่หนาหูมันออกบอกมา วันนี้จะบอกว่าจะมาใส่เบ็ดใส่เงี้ยวหวก บางคนเต็มเลยอ่ะโทษมันมันสาดมันสาดเลือดหนูลงไป
เอาเอาเอาเงี้ยมาเอาเราแฮมาหวานเอาไหม
อยู่นี่ไหมต่อแหเส้นเจ็ด
แบบแบบถ้า แบบทำพุ่นไหมให้เจ็ด
ได้หมดเลยเลย
สองเส้นค่าอยู่สองเส้น
เอาใส่ปลาทูมาอ้อยก็จะเข่าดีกว่าโทษ
อีหลีข้างพุ่น ทั้งพุ่นเขาอ่อยเลยเออทั้งพุ่นเขาอ่อยเอาเลย
อู้เลือดเลือดไปเอาอยู่บ้านผมเด้อเต็มเลย
ตั้งไทยเขาอ่อยโค้งไก่เลยพี่เสียง
อู้พี่พุ่งทุกพี่ละ เออเลือดหมูไหม
เขาโค้งไก่เขา
เขาแถมเขาแถมมาอยู่ตลาดบ่ เออเออโอเคเอ้ยอย่าลืมสืบปืนให้เฮาเด้อ
ทั้งพุ่นเขาอ่อยโค้งไก่เลยน้ำคลองไหมเขาดีเลยไม่ได้ตัวใหญ่กดเออ แต่เขาแหตุ่มเอาเลยไหม
เอาเหรอ เขาพิทัศน์นะ
ได้ได้ค่าเอื้อนเลยเขาแต่ละเทื่อครับมันเขา
โอเคโอเคโอเคใช่ไหมละ
มีตัวงาม
โหไม่ใช่ตาขาวอยู่ไหม
นับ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 
เดี๋ยวนะมือน้ำเขาเนี่ยนี่
มายิงนกใส่
นี่แม่น้ำแม่ลูก
บ่ให้ยิงหนูไปเราคนเดียวอย่าผี
มันลงทาง
มันมีใหม่
มันไม่มีน้ำมัน
ก็ได้กับเมียมันก็เก่า
ใช่ปะ
เยอะไปเยอะไป
อุ้ย
เดี๋ยวบอกเตรียมไปซื้อ มันติดเลย
นี่ครับ
ใช้เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
ออมหนูด้วยครับพี่น้องเด้อนี่สุดยอดเลยนี่เมนู ไฟแห้งดิ
ยิ้มตอดกูนี่มือกูเลย
เออ ผู้เดียวมีมาขายเลยเห็นเงินดี
สีดำ
ข้างยัง
เนื้อเท่นะ
น้ำน้ำใช่
อร่อยว่าไปหา
เพราะแม่
นี่ไหมเออ
คือหมอเลย
เออใส่อีก
เอามีมาขายไงนะ
เขาต่อเห็นยุ่งเห็นเอามาขาย
ว่าน้ำมันซ้ำแขน เห็นมีไม่ได้ไรเด็ก
อืมเอาละพอแล้วพอก่อนอืม
เอา
เอาข้างมาเลยแบบนี้นั่นละสุดยอดเลยนาย
โอ้ยพนักงาน
เครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่
ในยูทูบเลยเขา
แค่มาขายดี
ผมมีพนักงานดอก
แค่พอดี
มีพนักงานดอกคนเลยถ่ายอย่างเดียวเลยถ่ายยูทูบเบอร์ไงยูทูบเบอร์ไง
ครับมึงผ่านไงครับผมนอน
ถ่าย
ผ่านไงนอนจมอยู่
แล้ว ถ่ายก็บอกกูแน่กูตั้งรักแน่หมดนี่
เริ่มเบาดูเองแล้วครับเพราะว่า
ทำงานหลุดเลย
ฮะ
ปลาผม
กูได้ปูซื้อปูไป
ผมกินรถอยู่หันแล้วผมกินรถเขาครัวก็มี
เห็นได้กูเนี่ยชัน
อยู่ในนี้นี่ห่อไว้นี่
มันขึ้นก็ว่าเป็น
แจ็คแล้วราคาอยากใส่เอาเครือก็มี เครือใส่เบาเครือ
เขาติดตามเขาติดตามอยู่แล้ว
ฮะ ใส่ได้
เขาติดตามเราถือว่าได้ฉันเอา ไม่ว่า
นะครับ ทีมงานบรรยากาศรวมๆครับผม
เขาเขาไม่ติดตาม
เขาบานหัวเว่ยกันบ่
ฮะ
หัวเว่ยกัน
เออ
ต้นนี้กันเลยหัวเว่ย
เป็นไง
หัวเว่ย
ซื้อหัวเว่ยซื้อ Oppo ดีกว่า Oppo Oppo มันของแถมหลายทั้งลำโพงทั้งอย่าง Oppo แถมหลายดีเลย Oppo
วีโว่ผมมักวีโว่
ทางแก
โอ้โห
ซอยเคยเขาในเออโอ้เขาซอยเรา ใส่เพราะมันเป็นผักเอง
ต้องหนาจอได้ไหม
เฮ้ยใบกะเพราดิ
ซิม
เห็นบ่
ตกเตะข้างในไหม
เห็นนี่รถอยู่นี่รถ
มันโดนเตะบ่
กะเพราใส่อ่ะ มันนี่มาเตรียมของใส่เขาแล้ววะ
เอา
นางโจอย่างเดียวหรอมึงเป็นโจห้าล้านนะ
มึงบอกกูนั่งโอ้ยบ่ได้เลย มันคนบอกเองนั่งเลยมึงนั่งเลยกูเอง
เฮ้ยคือเป็นใบกะเพราวะโอ้ยหิว
มันไปไกลๆมันได้ไหมให้มันใส่ในอ้วนพวกนี้มั้ย
เออมันบอกเองมึงมาแต่ซีมันแล้วมา
ไม่
พาไปอย่างเงี้ย
เอาตะไคร้วะตะไคร้วะ
ใช่อย่างเงี้ย
ตะไคร้ใส่บ่นี่ซอยใส่บ่ ใบกะเพรา
ใส่ใส่แล้วก็จิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้งหน่อยไหม
ผมนาผมตากันนี่ครับไม่น้อยหรอกสิบอกเขา
มาหลายคนครับมื้อนี้จัก สิได้หนูเมื่อบ้านบ่กับบ่ฮู้กันครับ
เขาแยกแยกกันเลยสิไหม โอ้ยเดี๋ยวว่าพ่อตาผมตาครับนี่พลาดนะไอ้พลาดจระเข้บอกเขาบอก
ผ่านจระเข้ครับสมซื่ออีหลีครับนี่
บอกแต้มเลยตาจระเข้
เออเอามาลงตัดหางมันออกหรอก
เขาก็
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วดิ ออมหนูครับผมพี่น้อง
มาเลยมาเลยตัดหางออกหรอก
นี่ครับอยู่ทงอยู่ทากินยังกระแซบครับเขาว่า สุกของฟ้าไม่ได้แดกกับฝนครับสุกของคนกินเรามาแล้วก็ฟ้อนท่านว่า นี่ครับเชฟโทนเฮ็ดเองเลยครับวันนี้ เอ้ยล่างหอมโดนเถอะว่ามันนั่น
นี่พักมูนี่ใส่เลยเบิดนี่นี่
เยอะ
เอาดิเร็ว
เอาหาไปเออน่ะใส่ลูกโดดไปนำ
สอบโบราณสอบเศร้าทางหลังมาใส่เดี๋ยวเบิด
น่ะลูกโดดสุดยอดเลยนี่ลูกโดดมีลูกโดดนำ
ใส่น้ำอีกแล้ว
หอมหนูซ้ำนี่แหละ
น้ำแล้วไม่กินได้เบิด
สุดยอดแล้วหาถ้วยลงเลยนะหาถ้วยเตรียมพร้อมเลยเคลียร์สถานที่เลย
ไม่เอาหมวกเกี้ยหน่อยปลามูลมาดิ
เคลียร์สถานที่เคลียร์สถานที่
หมวกไม่ได้เกี้ยหน่อยปลามูล
กินข้าวครับ
ตะเขาตะเขาเอ้ย เดี๋ยว
มาเร็วๆ
พูดจะได้ตัวใหญ่น่ะเนาะ
เดี๋ยวก็ได้มันมันสิมาละ
แหงอีหลีตัวนั้น
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับ
แหมันตัวยังไงเลย
เดี๋ยวพยายามเลย
โอ้ครับสุดยอดเลยครับนี่ออมหนูครับ
บ่ตอนตอนไอตอนไอเอลน่ะไอปิดไฟเด้ไอปิดไฟแล้วมันมามันแลนมาสิมันเลยเปิดไฟ
ออมเลยครับ
ไปเจอใส่
เปิดไฟฮะ
ไปใส่
ครับผ่าน
มันหาบ่เห็นมันได้เอามาบ่ดอก
ผ่านท่งเขาได้สองตัวแล้วเขาก็อยาก
โอ้ยไฟอีท้องนี่ ตายเลยไฟสองตัวเลย
หมูในยังไงครับ บ่ต้องไปสนใจครับเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาไป
ไฟไฟบ่ได้ไฟอันนึงตัวนี้ไฟอันนั้นนี่ดก ไปแล้วมึงยิง
สุดยอดเลยครับนี่
เนี่ยต้องเยอะเลย
บรรยากาศบ้านๆครับผม ออมหนูครับ
บอก
หนูสามตัวนะครับนี่มาหลายคนครับ
อยู่นี่ว่าได้ไฟตัวนี้พอนี่
อืมเรียบร้อยแล้วครับผ่านต้นว่า
โอ้ยไฟไฟแดงนี่ดี
กินข้าวกันนะครับเอาออกเลยนี่ถอดออกเลยไม่
หมดแล้วเด้
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
บ่ล่างลงมาสิ
ออมหนูห่อนๆครับ
นี่ล่างลงมาจะมา
สุดยอดเลยครับผม
ปล่อยพวก
เป็นไงผ่านต้น
มันมีน้ำไหมนั่น
สุดยอดเลยป่ะ
หูติดกระมับดึงบ่ออก
ตรงผู้สอนเอาลงมา
เอาละวันนี้ เตรียมพื้นที่แล้วครับเตรียมพื้นที่เลยกินข้าว
ช่วย ไอ้มันสอน
ต่อไปมาอุ่นไหม
เอาอีหลี
บ่บ่
ครับมาเลยครับกินข้าวน้ำกันครับผม พี่น้องครับนี่มามาโฮมกันนะครับโดนๆมาพอกันเถอะ หลายๆคนมาพอหน้าพร้อมตากันครับ
นานเจอกันนะ เพื่อน้ำพันหลับใจ
อืมนี่แหละครับ
ด้วยการ
ชีวิตของคนบ้าน
มึงไปเอาเอามาเสียนนะ
ตัวนี้แม่หนึ่ง
ๆถั่วไปอีกวะ กูว่าแค่สี่อันตัวมันว่าบ่มีเนาะมันว่าขี้ขาดหลังมันว่าเอ้กูเลยว่าแค่ซ้ำนี่
ไป มาเจอกันไง ทีกันสามคนเลยตัว
บ่มีถ้วยบ่ เอานี่ถ้วยเอา
ตักใส่ถุงยางไหมตักใส่ถุงยางกันเลยนะเขา
บ่ไอ้มีถุงอยู่
กินกันสองคนไงฮะ
เอาเนี่ย
สองคนกินกันคนหนึ่งไหม
เอาถ้วย
ตอนนี้เนี่ยกินได้เลยบอกให้
พันไหมครับพันไหมเป็นพี่ไส้พันเตยครับนี่พันเตยครับ
โอ้โห ข้าดิไป
มามา
มาแข่งเนาะ
มาท่องนั่ง
ก็ถึงใหญ่
ปลาจระเข้
ผ่านจระเข้
มันเสียงมันร้องอีหลี
สุดยอดเลยครับนี่พี่น้องครับนี่เมนูออมหนูครับเอาปลาเข้ามาไปปลาไว้ไหน
ไฟเฮาผมมีเยอะคือบ่
มีมีเจียวพริกผงมาเจียวนั่น
การเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันดอก หนูดอก
เอามามามาครับพี่น้อง
เฮ็ดดอกต้องเฮ็ดดอก
เอา
ลงมือเลยครับพี่น้องครับ
ได้ละ
เอาบาเอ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 าของให้มึงคน
ออมหนูกันครับนี่
โอ้
กินกันเอาสองคนบ่
ปลาเผาก็มีครับ
โห
เอาถ้วยไหม
ปลาเผาก็มีครับปลาเผา
นี่เขาบ่มี นี่
นี่หัวใส่ใส่ถ้วยไหม
ฮะ อ๋อเดี๋ยวเราใส่กันไหมถ้วยมันมีไหม
มึงกินเออ
บิวส่วนวะ
สองคนกินคนหนึ่งไหมเอาให้
นะครับ
หมู
อืม
เอ้าผู้ใดบ่มีเขา
โอ้ยกว่าทั้งหมดเลยนะ
เออ
บ่นี่เอากินสองคนไหมสองคนกันไหม
เออ
เอาเขาผู้ใดเอา
เออมา
เดี๋ยว
เขาอีกบ่
มาคนเดียวเลยตัวสวยไง
โลเอาเขามาได้
อันนี้ครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับผมมาไหมนะ
เอาถ้วยเอาถ้วยบ่ ได้ถ้วยมาบ่ได้นี่ละถ้วยเอา
คือแซ่บตัว
มาครับว่า
เอ้ยพี่ทาง
สุดยอดเลยครับ
ไอ้บ่
เมนู
กินข้าวเหนียวกับทุน มึงในเมียง
อืม
ใส่ถึงหมอเลยว่าคุณใจหาย
เอาสอน
ส่วนที่บ่มี
อันนี้
นี่
ส่วนนี่ใส่ เออยังไม่ได้เขาก็ดูร้านกินบ่ได้ไปบ่ต้องกินกันเด้อบ่นั่งกินไปกับโซ่ไปหลายๆเด้อยังไปพานสุทุกคนเด้อ
ครับนี่แหละครับทีมงานครับ มา
ต่อไปก็ได้คนละยี่สิบตัวยี่สิบตัวมาร่วมกันแล้วมันซอยยกคนกันมันนี่
ร่วมกันหลายๆคนเนาะ
ชิมก่อน
ผ่านวะ
ไปกี่คน
เอาละครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับผม
มาเด้อมาเด้อ
ที่สอนมา
คืออยู่ แฟนครับผ่านเตากับผ่านเตย
ครับ
ผ่านจระเข้ก็มีนี่
ปลาจระเข้ครับนี่บ่เสือบ่ใส่
ดูนี่เอง ตันใจก่อน
คืออยู่คืออยู่
ออมหนูครับนี่ออมเดึกครับผม
โอ้
อีตัว
เออ
สุดยอดเลยครับ
เออ
ผ่าน
เป็นจะแซ่บ
เอาเลยละ
ผ่านโซครับ
สิมากินน้ำบ่หนาบ่ได้ดอกซุมื้อนี่มันอยู่ยากแล้ว
เป็นจะแซ่บอยู่วะ
เอาละครับกินข้าวน้ำกันครับผมแซ่บๆน้ำผ่านเตยครับผม
เออ
ผ่านเตยกินให้พี่น้องเบิ่งไหมจังหน่อย
เหมือนก่อนได้แม่
โอ้สุดยอดเลยวะ
ต้นน้ำ
โอ้สุดยอดเลยวะ
พานเตยเขาจะกินแต่หางครับพานเตย มันเป็นเคสของเขา
เออของนัดไหม
มาแล้ว
เอาหัวบ่เนี่ยเอาหัวบ่เนี่ย
ก็ต้องเอื้อนน้องได้กินแล้ว
เอาปลาเผาก็มีครับผมนี่ครับนี่นะบรรยากาศ
บรรยากาศบ้านเฮา
บ้านเฮาครับผมบ้านบ้าน
หาอยู่ไสบ่ได้ในเมืองบ่ได้ดอกมีแต่หนูบ่มีคน
เอาบวงเนาะ
เอาตอนนี้ผมกินข้าวกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะคอย
อืม เออค่อยบอกกันไหม
พอกัน ไม่ครับ
นี่ไหมให้กันไหมไม่ไหมแต่มึงเหรอ
ดีตอนสาวๆนะครับตอนนี้ก็เก็บของแล้วนะครับต้องสิกลับบ้านนะครับ
ไอ้หนูช่วยหนูอ่ะ ช่วยหนูอ่ะ
แต่ว่าหนู บ่ได้ครับได้แค่สามตัวเมื่อคืนนั่นแหละครับพากันออมกินหมดแล้วครับ เบิ่งผ่านไม้ครับ ผ่านไม้เมื่อยก็หลายครับนี่ของเต็มรถเลยครับผม เอาเข้ากับสิกลับบ้านแล้วครับถือว่ามาเล่นน้องหัวครับเล็กหน่อยออกมาหาเล่นหลายคนครับเมื่อคืน พอหนูกินแล้วก็พากันกลับครับแต่ว่านี่รอผ่านโทนอยู่ครับผ่านโทนไปยามเบ็ดบ่ทันมาครับ
ดูผลงานครับดูผลงาน
ถ้าเบิ่งผลการผ่านโทนครับ
วันนี้เมนูวันนี้เมื่อเช้านี้เขาบกเขียดครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่องหากินเลาะทุ่งของเราเนี่ยนะครับเด้อ ขอไปชมคลิปให้นั้นในเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม รอนั่งรอผ่านโทนอยู่นะครับยามเบ็ดอยู่นะครับ
สับตะไคร้กะใบมะกรูดให้มันด้วย
นี่ผ่านเตยนะครับแล้วนี่คุณได้ถามหาผ่านเตยครับ เอฟ ซี ผ่านเตยนี่
สามพันล่างครับ
<laughs> นี่ครับผลงานผ่านโทนมากแล้วครับนี่นั่งรอตรงนั้นครับ
ว่าแต่เขียนมาแซ่บแล้วปะ
ช่วย ช่วยหน่อยช่วยเลยกินน้ำเสาบ่
เพราะว่ามันมันรุดเออหัวรุดบักอย่างหลายเลยแม่
นี่ครับ บ่ได้หนูก็ได้ปลาอยู่เลยครับพี่น้องนี่
อะไรมึงยีนะ
ผลงานผ่านโทนครับ
ไง
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
บ่ขาดปนบ่ขาดปน
บ่ขาดปนหรอกครับผมหนูบ่ค่อยมีปีนี้ครับหากินปลาคืออยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะครับเด้อเอาผ่านไมค์กับของลาไปก่อนครับผม
ผมครับ
ครับผมเราจะกลับบ้านแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
จะลืมติดตามผมข้างในกันแล้วกันครับ
ตามให้อยู่ดอกยาเส้นเอา
ครับผม
ครับเฮ็ดแนวยาเส้นมา ฮะ